โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนด้วยแล้วกันครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ปั๋ง แหวงนั่นเองนั่นเพื่อนนะก็ต่อจากคลิปเมื่อสักครู่เลยเพื่อนก็คือคลิป เล่นเกม แมวรักกี้เนโกะแล้วก็ไปพี่เสือเพื่อน พี่เสือวันนี้ไม่จ่ายว่ะเพื่อนโอ้ จ่ายมาดีอยู่3วันเพื่อนวันนี้ไม่เข้าเอาไม่เป็นไรนั่นเพื่อนนะแล้วเรามาลองแก้ตัวในเกมนี้ดูเกมนี้เมื่อวานก็ไม่จ่ายนะเพื่อนนะ ลองดูไปด้วยแล้วกันเนาะ สัก30หมุนก่อนแล้วกัน ก็ขอฝากด้วยกันนั้นเพื่อนนะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนั้นเพื่อนนะไม่ได้มีเจตนาชักชวนให้เพื่อนได้เล่นการพนันครับผมรับชมเพื่อความสนุกสนานรับชมเพื่อความบันเทิงและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันชอบเกมอะไรก็ขอเข้ามาได้เลยเช่นเดียวกันนั้นเพื่อนนะลองดูแล้วกันครับผมในเกมนี้ เมื่อวานก็เล่นเกมนี้แหละแต่ก็ไปล่อตุยได้ใน เกมพี่เสือนั่นเองนั้นเพื่อนนะ มาดูวันนี้ซิจะเป็นยังไงฟรีเกมจะเข้าหรือเปล่า ช่วงนี้หลังๆมาไม่ค่อยเข้าฟรีให้ผมเลยเพื่อนเป็นเกมที่เข้าฟรีดีแต่ว่า หลังๆมาติดๆกันไม่ติดให้ผมสักรอบเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นดูวันนี้ว่าจะติดให้เราหรือเปล่าครับผม เนี่ย ทำไมมันเงียบอ่ะเพื่อน โอ้ เดี๋ยวนะคงต้องลดเบ็ดแล้วแหละเพื่อน สัก50หมุนไป เอา ลดเบ็ดแล้วเข้าดีเฉยโอ้ตายแล้ว เนี่ย เพื่อนๆถ้าผมเนี่ย โอ้โหต้องมีเกือบ 40,000 นะเมื่อกี้ อ่ะป้าแตนไม่ลง เงียบก่อนเพื่อนเอาอย่างนี้แล้วกัน นะผมขออนุญาต ใส่ที่ 2,000 แล้วกดเองแล้วกันเนาะ ลองดูแล้วกันครับผมมา ลองกดมือตัวเองเผื่อเจอหมานนั้นเพื่อนนะแต่ก่อนอันนี้ก็ไปกดใน ทั้งแมวทั้ง พี่เสือมาก็ไม่จ่ายเลยนะเพื่อนนะ ช่วงนี้เหมือนเข้ายากแปลกๆไงไม่รู้เพื่อนไม่ว่าเกมอะไรผมเล่นหลายเกมนะเพื่อนช่วงเนี้ย ติดยาก เอารถเบียดสักหน่อยแล้วกันเพื่อนไม่ไหวละ ดูจัดเลยเพื่อน เนี่ยพอรถเบียดแล้วขึ้นเฉยว่ะเป็นไรวะ รถเบียดแล้วเข้าดีเฉย โอ้โหวันนี้ ยากว่ะเพื่อน อ่ะลองดูแล้วกันนะเพื่อนนะเหลือเท่านี้แหละผมไม่มีเติม2นะเพราะว่าเช้าโดนไปหนักมากเพื่อน เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนเวลาเล่นแหละ คงต้องไปเวลาอื่นนะเพื่อนนะช่วงนี้ เพราะว่าเราเล่นเวลาเดิมๆใช้สูตรเดิมๆมันไม่ได้นะเพื่อนนะเราต้องสลับสูตรไปเรื่อยนะเพื่อน เวลาก็ต้องเปลี่ยนไปเหมือนกันนะเพื่อนนะ เราคิดว่าเวลาที่เราเคยเล่นแล้วมันจ่ายแล้วมันช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยได้นะเพื่อน ลองซื้อดูไหมล่ะซื้อก็ไม่จ่ายวันก็ซื้อไปแล้วอ่ะ ผมจะที่เบส 2,000 เลยอ่ะ ไม่ได้ก็คือจบแล้วกันนั้นเพื่อนนะ เราเปลี่ยนเวลาเล่นดู นะพอได้ลุ้นต่อเพื่อนไป โอ้เพื่อนจบแล้ว ไม่ติดเลย อ่ะเอาเป็นว่าพอแล้วกันเพื่อนโอ้โหช่วงเช้าเรา3เกมรวดเลยเพื่อนประเด็นคือ เล่นหนักโดนหนักด้วยเพื่อน นะ ยังไงดีเดี๋ยวมีรอบเย็นแล้วกันเนาะรอบนี้ขอลาแล้วกันนะเพื่อนนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเวลาแล้วกันนะเพื่อนนะเดี๋ยวไปเล่นเวลาอื่นแล้วกันรอบนี้ช่วงเช้าไม่ติดเลยเพื่อน3เกมรวดเลยเพื่อนประเด็นน่ะ อ่ะเจอกัน รอบอื่นแล้วกันนะเพื่อนนะผมไปขอไปดูกลุ่มก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะ ว่าช่วงนี้เขาเล่นช่วงไหนเวลาไหนกันครับผมไปเจอกันครับผม